วัสดีครับ
สวัสดีครับ
AKX ครับนำเสนอ AKX ของโตเกียวมาริ
ขนมโตเกียวเหรอ
อา Japanese มิยาบิอ่า
ขนมโต่เกียว
Japanese มิยาบิ AK นะครับ อันนี้เป็น AK ระบบแก๊ส
แก๊สโบแบ็ก
อ่า blowback นะไม่ใช่ LPG
blowback ไงมัน blowback ไงไหนทำท่าได้หนุ่มทำท่า blowback
อ่า blowback ยังไง
ทำ
เลย
ทำท่า blowback
ยังไงพี่
ทำท่า blowback เลย
ดิ เวลายิงแล้วมัน blowback อ่ะ
ไง
อย่างนี้เหรอ
ทำไง
อย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ
ใช่งั้นแหละ
ทำยังไงพี่
โอเค อันนี้ได้ท้ายพับด้วย พับได้ท้ายพับได้นะใช่ป่ะ หรือท้ายม้วน
ท้าย ท้ายท้ายท้ายม้วนเหรอท้ายพับดิเออ
เฮ้ยท้ายพับดิ เออนี่ท้ายพับได้
อะ
เป็นระบบแก๊สนะ blowback ตรงนี้วิ่ง จะวิ่งไปวิ่งมา
เป็นเหล็กก็พี่
ป๋าสังกะสีมั้งสัตว์เหล็กดิโถ่เฮ้ย
สั่ง
เหล็กทั้งแท่งมึงถามได้เป็นเหล็กไหม
ไอ้หนังวะ
เป็นโลหะ
อ่า ใช่
โลหะนะอ๋อ
โคตรสวย
แข็งแรงแข็งแรงสวยเล็ก
อันนี้แม็กมัน
ๆ นะคล่องตัวด้วย
รางเป็น
สั้นๆใช่
M Lock สามารถซื้อราง M Lock มาติดได้
ใช่
ล็อกอย่างเดียว
แล้วแม็กอะแม็กเป็นอะไร
มีฮะแม็กก็ไม่ใช่แฮมเบอร์เกอร์ไงแม็ก แม็ก magazine
คนละแม็กกันอะโถเอ้ย
magazine magazine ด้วยคนละแม็กนะ
เออ magazine ใส่แก๊สตรงนี้ นี่ ใส่ตรงตูดอัดฉีดเข้าตูดอัดฉีดเข้าตูดไอ้หลอยโอเคเติมแก๊สนะเออสนุกสนุกขำๆนะ
เล่นเล่นๆ
อืมเท่าไหร่ราคา
เอ้ยใส่ไม่ถูกข้างไม่ถูกข้าง
ราคาเสนอราคาให้ลูกค้าหน่อย ตัวนี้มีเท่าราคาเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับพี่
เท่าไหร่วันนี้ราคาเท่าไหร่
มีกี่ตัว ไม่เยอะอีกแล้วนะบอกเดียวอีกแล้วบอก
ไม่เยอะแล้วอ่าบอก
สี่ตัว
บอกเดียวอีกแล้วมั้ง
เอออ่ามีสี่บอกแล้ว
อ่า ได้รางข้างมาด้วยนะ ไม่ต้องซื้อ
เอาเอาเอารถมาวิ่งให้พี่
นะไม่ได้อันนี้รางรถไฟอุ้ยสัตว์เอ้ย
ไม่ได้เหรอ เอาเอ้ย ไม่ใช่ดังปืน
เออ
เออ
โอเค
ราคาเท่าไหร่ AKX โตเกียวมารีแก๊สโบแบ็ก
อ่า
ราคาเท่าไหร่วะ
กว่าราคาจะคลอด
สองหมื่นสองพันเก้าร้อย
สองหมื่น
สองหมื่นสองพันเก้าร้อยครับ
ครับผมสองหมื่น
มีอยู่สี่สี่บอกสี่บอก
สี่กระบอก
มีอยู่สี่บอก
สองหมื่นสองพันเก้าร้อย
ครับ
อ่า สนใจมาที่ไหนครับ
อ่า สนใจมาที่
ร้าน
ที่ไหน
มาที่ห้างเมกาพลาซ่าสะพานเหล็กครับ
เออมึงนึกนานจัง มึงนึกนานจังห้างเมกา
ร้านฟ้าบีบีกันครับอ่า
เออ
มีสี่บอกเองนะครับ
อ่าสี่บอกสุดท้ายแล้วครับ
ชั้นสอง
อ่า ชั้นสอง
ห้อง
ไม่ใช่ชั้นสาม
ห้อง B สองสี่แปดกว่าจะนึกแต่ละคำโอ้ย
อ่า สองสี่แปดสองสี่เก้าใกล้กัน
ด้วยฮะ
โอเคครับ
ประสานไหมติด
โอเค
โอเค อันนี้ก็ลาไปก่อนครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม
สวัสดีครับ โอเคเดี๋ยวเจอกัน